ศิลปินหลายคนผู้ละครกับพ่อเนาะ
ค่ะ คุณย่าบ่มีปัญหาล่ำอยู่เบิดมือ <laughs> สามมือแล้ว แล้วมาบ้านนี้แม่เอ้ยแม่ บาลีทำเขียนไว้ความในได้แต่อ่านนะ พอ สังเกตหลักฐานอ่านตามคำบงเสีย มี ในอาครในตัว อัตโน วาสุเมสา โน เปจัตโส ละพะเตสุขัง พายวังทำแสวงไว้ทำไปบ่หมุนเปลี่ยนนะ บ่เบียดเบียนสัตว์ใหญ่น้อยไปไม้ ข้านั้นหมูเขา ลาทางความสุขได้ไต่เต้าบาปบ่จองสุขสม คนนิยมความสุขบ่ถูกใจ ได้ชม เชิญ บุญญายืนทางเส้นเห็นคุณธรรมเป็นทางเพื่อง สร้างจนถึงได้ พบพอ บุญพา ให้ ได้ พอเป็น บุญพา ให้ ได้พอเป็น น้องคุณยาย โอ้ โอ้ย ลานา
สวดสวดให้นางเอกสาวบุญญากาลสินธุ์นะครับพี่น้อง
สาธุสาธุ